เนทนะแม่สุภาพ
กล้องเป็น
สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยรถติด
มันมันย้อนแสง
เนทมาจากทางไหน
ถอยหลังไหม
จากบ้านเน็ตเลย
พี่อุตส่าห์ลุ้นให้เนทเลี้ยวทางนี้เอ้า
ขอนแก่นเหรอ มาจากบ้าน
อันนี้มุกไก่ไปปะ
อะไร
ยืนฝั่งนี้สว่างกว่าไหม
ใช่
แสงเหรอ
ใช่
ใช่
พี่เต้ถอยมาเลย
เต้จะถ่ายหนูเหรอ
พี่เต้
เออใช่
ถอยแน่ถอยแน่
เอากล้องไปถ่าย
อ๋อล็อกจริงๆเต้เดี๋ยวผมเด้
ใช่แต่ตอนนี้
ทำไมทำไมหมุนมาชั้นตรงกลางดิ อ้าว
เราจะบอกเหมือนไข่เจียวจัง
เมื่อกี้พี่นวัดกินข้าวไหม้
เสียงแหบเนี่ย เสียงแบบ
แหบอ่ะ
อืม
ยาก็ไม่ชงเลยสิ
เมื่อวานนี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อวานก็ถ่ายละครไง
ซ้อมแล้วอ๋อถ่ายละคร
ก็อยู่ในโอ้ยเมื่อวาน
พรุ่งนี้ก็ถ่ายบวงบวงมาแล้วนี่ฉากแรก
ไอ้ลงประมาณสองร้อยห้าสิบป่ะ ค่าจอดรถอะ
แต้มาตรงกลาง
น่ารักไม่สองร้อยห้าสิบเลย
ใช่ผมเนี่ยแพง
ไหนสุวรรณภูมิเหรอสองร้อยห้าสิบเลยเหรอ
เกินแปดชั่วโมง
ก็หลายชั่วโมงไง
แพงมันแพง
ตั้งแต่หกโมงค่ะเสร็จสี่โมงเย็น
ขาด้วย
โอ้กาแล้ว เมื่อวานอาจจะเป็นดาวทั้งวันเลย ว่าจะไปหาเนทยังไม่ได้ไปได้ไม่ได้ มาหมด
เฟรมมาหมดแล้ว มานานแล้ว
เอาเฟรมมาแล้วเหรอ
มาค่ะ
เอาหนูคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่
ไปอ่ะอีกสักโอเคมา ฮัลโหล
ทั่วถึงมากเลยเนี่ย
ไม่เห็นเห็นนี่ต้องยิ้มสิ
เนทวันเสาร์มีงานแทรกเหรอบ่ายสองอ่ะ
เสาร์
ไปดูละคร
ละครเวที
ดูละครเวทีว้าวุ่น
เนทไง
เอาทำไมหนูไม่รู้เหรอ
นี่ไง
เขาเขา
ใครบอกอ่ะ
เขาฝากมาเก็บ
บ้านเฟรมทวิตมา
ตังค์เนี่ย ค่าละคร
เอาเหรอ แล้วใครไปดูบ้างอ่ะ
หนูบอสเฟรม
แล้วก็น้องๆ เอ เอฟ เก้า เอ้ยน้องๆ เอ
อ๋อเฟรม
ฝาก
เฟรมบอสหนู
เฮ้ย
บ่ายสอง ทำไมอ่ะ
ไปต่างจังหวัด
อ๋อ
อ้าวเขาไม่มีใครโทรบอกหนูเลยว่าหนูต้องไปอ่ะ
ไม่รู้
หนูไปบอกแจ้งเขาด้วย
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวค่อยไปดูวันอื่นพร้อมป้าปอก็ได้วัน
จ้าหมดแล้วจ้า รอบสุดท้ายแล้วจ้าลูก
อันนี้เป็นรอบการกุศลแล้วจ้ะ
เออถ้าไม่ว่างก็รีบแจ้ง
ไม่เดี๋ยวบอกโอเคเดี๋ยวเข้าไป
ผลไม้เย็น
เย็นเลยเหรอ
ไม่
ตอนแรกมันร้อนแหละ
มันร้อน
มีส้มตำ
ไม่เย็นมากนะ
กล้วยปิ้งมีเนื้อทอดมีลูกชิ้น
จะหมดไหมเนี่ย
ส้มตำบรรดาได้กล้วยอ่ะ
อันนี้
วันนี้ได้น้ำด้วยนะ
กล้วย
ไม่
อ้วนที่ไหนนี่
กินไม่หมดเดี๋ยว
ไม่ได้แล้ววันนี้หนูไม่มีเวลาออกกำลังกายหนูต้องกินน้อยๆมันไม่เยอะเลย
พี่ พี่
กินไม่หมดเหลือลงมาเดี๋ยวพวกพี่กินต่อ
มะม่วงก็เป็นบรรดาผลไม้
เอาใส่ด้วยกันไหม
มะม่วงไม่
เออมะม่วงอ้วนอ้วนจริง
กินเขียวไปเหลืองอ้วน
กล้วยกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกเท่ากับข้าวหนึ่ง
แป้งเยอะเลย
ๆใช่
อ้วนคือไม่หมดอ่ะ
เอาใช่ก็ใช่รู้นะแต่ใช่
น้ำตาลก็
กีวีแอปเปิ้ลโอเคอันเนี้ยไม่อ้วน
อืมวันหลังกินแต่น้ำเปล่าดีกว่าไหม ไม่อ้วน
เดี๋ยวขอขอถ่ายรูปกับเสบียงหน่อยได้ไหม
อันนี้เรียกเก๊กหน่อย
โอ้ยน้องหนัก
ไม่บริหารเหนียง
อันนั้นรู้สึกจะเป็นกล้ามแขนมากกว่า
เมื่อวานเมื่อวานเซ็ตอัพไปร้อยห้าร้อยร้อยห้ารอบแหละแล้วก็ยก weight เซตเซตละสิบห้ารอบใช่ไหมคะหรือกี่เซตไม่รู้แล้ว
ระวังเอวหักนะ
ชั่วโมง
ทับเยอะ
แล้วก็ไปฟิตขาอีกเซตละสิบห้ารอบสามเซตเมื่อวานหลับเป็นตายไปเลยอ่ะ
โอ้ยถึงว่าผอมเลย
ไม่ใช่เราตื่นเราตื่นมากี่ตื่นมาตีสี่
หน้าเล็กเลย
พระ
ๆอ๋อตื่นเช้าใส่บาตร
พระมาเจ็ดโมงอ่ะหนูไม่รอหนูก็เลยนั่งแท็กซี่ไปใส่ที่แถวตลาดห้วยขวางจะไปจะไปวัดอะไรคุณนาทีกำลังจะถึงวัดพระเดินมาพอดีจอดจอดจอดเกือบวิ่งไปตัดหน้าพระแล้วไม่ได้ต้องเดินตามหลังพระ
สรุปพระเดินขับเข้าวัด
นิมนต์เพคะ
อ๋อ
ไม่ใช่เพคะแล้ว
มันขาก็พอ
ค่ะก็พอ
บอกเดี๋ยวบ้าน
ไปเถอะลูกไป
ไม่มีทางให้ตก
อืม
บ๊ายบายเลยนะ
บ๊ายบายโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะวันไหนเจอกันนะ
จ้ะ วัน
มอเมาส์
คืนนี้แหละ คืนนี้แหละเจอกัน
อ๋อคืนนี้มอเมาส์เหรอ
เย็นนี้แหละ
ไม่
ไม่วันศุกร์
วันศุกร์
แล้วคืนนี้เจอกันในพี่น้องเนทกลับกันนะลูก
เรียกเต็มยศเลยน้องเนส
บ๊ายบาย
ใจซ้อมนะจ๊ะ
ใครอยู่ใครไม่อยู่จังหวัดไหว้ก่อน
พี่ไม่ได้อยู่ พี่กลับไปอ่านต่อใจต่อแล้วเนี่ยเอาตายแล้วเสียงเข้าอ่ะ
ต้องพักเดี๋ยวเน็ตพอวางของเสร็จเน็ตเดินท่าเนี่ย
เออเสียงโอ้เสียง
อยู่ถ่ายได้ยังคะ